สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีวัสดุกรองรุ่นใหม่ล่าสุดของร้านผมมานำเสนอให้ทุกคนนะครับสำหรับคนที่กำลังหาวัสดุกรองนะครับแล้วก็มีพื้นที่ที่จำกัดนะครับ วันนี้เรามีวัสดุกรองรุ่นใหม่แบบใหม่นะครับ จะทำให้ทุกคนที่ กำลังหาวัสดุกรองในการประหยัดพื้นที่ระบบกรองให้ดูนะครับนี่วันนี้นะครับจะเป็นวัสดุกรองนะครับเป็น 3D Probiotic นะครับ ตัวนี้มันก็จะเหมือน ซีบาร์พวกนี้ทั่วไปนะครับ มันก็จะเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ต่างๆ ไว้ในการกำจัดของเสียนะครับ แต่ข้อดีของตัวนี้ครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ สำหรับ 1 อันอันนี้นะครับนี่ นะครับ กล่องนี้จะมีทั้งหมด 10 อันนะครับ10 ลูกนะครับนี่จะเป็นลูกเต๋าอย่างนี้นะครับ นี่ครับ จะเป็นลูกกลมๆอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีรูแล้วก็จะเป็นทางน้ำผ่านนะครับ แล้วก็จะมีความพุนของรูให้แบคทีเรียอยู่นะครับ บริษัทเคลมมาว่าซีบาร์แบบนี้นะครับ20 อันนะครับเท่ากับอันนี้ 1 อันนะครับในพื้นที่ของการให้แบคทีเรียอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็น เทคโนโลยีใหม่นะครับที่เราสามารถเอามาใช้เท่ากับว่า เราใส่อันนี้ไปนะครับ1อันนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดพื้นที่ที่เราจะใช้ซีบาร์นะครับ1อันได้เยอะมากนะครับเท่ากับว่าอันนี้ประมาณ20 อันใช้อันเนี้ย1อันมันก็จะทำให้เรามีพื้นที่ ในการกรองของตู้ปลามากขึ้นนะครับนี่นะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะเงี้ยครับเราก็สามารถวางเป็น แท่งๆอย่างนี้ได้เลยครับมันก็จะมีการไหลเวียนของน้ำหรืออย่างนี้ก็ได้ครับ มันก็จะเป็นการไหลเวียนของน้ำนะครับ สำหรับ1กล่องนี้นะครับมีทั้งหมด10อันนะครับเอาไว้สำหรับใช้งานนะครับ ในกล่องนี้อาจจะมีฝุ่นหลุดมาเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับที่มันแตกครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับพวกที่เราจะส่งวัสดุกรองนะครับวันนี้เราก็มาฝากวัสดุกรองอันนี้ไว้หนึ่งตัวนะครับเป็น 3D Biotic นะครับนะครับสำหรับคนที่กำลังจะหาซื้อนะครับนี่ครับ ก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดพื้นที่ในระบบกรองได้ดีมากนะครับ วันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อนะครับก็สามารถสั่งผ่านทาง LINE @thaiaquarium ก็ได้นะครับหรือจะมาหน้าร้านก็ได้ครับอยู่ที่ตลาดปลา JJ mall นะครับห้อง B01,A07 เรามีขายผ่านทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับก็สามารถเลือกกันได้เลยครับสวัสดีครับ